เสือ อุ้ยมันเดินมาโชว์เลยมันรู้ว่ารูนี้เด็กๆจะเห็นมันอ่ะ สวัสดีจ้าป้ามันคำรามขอถ่ายหน่อยเฮ้ยมันจะกินเนื้อตรงนี้ไง โอ้ my god ป้ามันมีมาเต็มเลย มันไม่ใช่มีแค่4ตัว ป้า
Please subscribe and press the bell icon.
เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงแล้ว หลังจากเราเดินทางแวะนู่นแวะนี่ไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือที่นี่ค่ะฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะคะ ป้าตั้มเคยมาตอนป้าตั้มเล็กๆแต่ว่าที่เหลือสมาชิกในบ้านเนี่ยไม่มีใครเคยมาเลยแม้แต่คนเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่นะ บัตรเข้าชมนะคะช่อใครไม่ต้องเสียตังค์เนาะแล้วก็ผู้ใหญ่คนละ80ช่อแฮเด็กโต40 บาท
ไปดูก่อน ไหลไปเลยนะ
วิว น่ารักมากเลย
น่าเห็นอะไรไหม
Choukram เห็นไหม Choukram มันคือลิงอะ
นี่ห้องน้ำ
ชี้ใหญ่เลย นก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 เยอะแยะเลย ฮัลโหลโพนี่ฮัลโหลโพนี่ ว้าวฮัลโหลโพนี่โอ้มีแกะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ถือลูก ป้าเดี๋ยวป้าจะเข็นไปให้
กินเลยนะพ่อกินเลยนะพ่อ
ไม่ใช่ให้กิน
กินเอง
<laughs> ระวังมือนะลูก แกะแพะแพะ แบะ โอ้โหกินใหญ่เลย ระวังมือด้วยนะช่อแฮช่อคาม
ป้าใช่ไปให้ตัวนาน
ให้ตัวนั้นเอาไป ทำไมขนมันโดนตัดขนไปแล้วหรอ ใช่ไหม
อ๋อเปล่าตัวนั้น skinhead เหรอไหนเป็นพัน
เขาเอาเป็นพันมันหรือเปล่าเนาะ
บางตัวเป็นพันขนเกรียนตัวนี้ หิวกันมาจากไหนใช่ไหมโหหิวกันมาจากไหนเว้ย มันมีอะไรบ้างอะป๊า
มันมีเยอะใช่ไป
มันใหญ่มากเลยใช่ป่ะ
รีบๆมันใหญ่มาก
แล้วโชว์คือตรงนี้เหรอโชว์ใหญ่ตรงนี้
แล้วก็ เราต้องมีจระเข้ เราต้องไปดูจระเข้ให้ได้ก่อนเร็ว ให้อะไรยัง
หนังยางไม่เอานะลูกเดี๋ยวมันอร่อยเลยลูก นี่โซนโชว์ของเขา
เป็นเสือเผือกป่ะ ไปดูจระเข้ก่อนนี่แหละที่คือจระเข้ต้องดู
เฮ้ยอาหารเสือ ที่นี่เขาให้อาหารสัตว์ให้อาหารทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
เขาจำลอง
อะไร เดี๋ยว หัวกะโหลกนี้จะของแท้ได้ยังไงใหญ่ขนาดนี้นะ
ดูดิ
จริงเหรอมันจำลองมันเป็นโฟมเออเนี่ยที่นี่มาจากเท็กซัสเลยไงเนี่ย
นี่อะไร ของแท้
จริงเหรอ
ปัจจุบันตั้งแสดงเพื่อทำเอาไม่ใช่อยู่ที่นิวยอร์ก
เขาบอกอยู่ว่าเห็นเป็นโฟม ทุกกรงเป็นแกะเป็นแพะแค่นั้นเองอะทุกกรงเลย เอาตัวนั้นทำไมอะลูกอันนั้นล็อกเซียเหรอลูกทำไมหนูผอมลูกเฮ้ยเจอนกอะไร นกอะไรป้าอ่านซิคาสโนวารี
สโนว์รี่
หนูนั่นคือวิธีการเรียกนกเหรอลูก
เฮ้ย
ชอบคำเรียกนก
พี่จำได้เลยรถไฟวนนี้เนี่ยเจ๋ง
ชอบคำเรียกนกเหรอ
รอบเลยไง
ใช่วิธีเรียกนกเหรอคะ
ถ้าดูวน
เฮ้ยเสือว่ายน้ำอยู่ ว้าว เจ๋งอ่ะ
ตัวนี้ด้วยมั้ย
เอ้ามีตัวนี้ด้วยเหรอใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกับช่อแฮช่อคามด้วยเหรอช่อคามเห็นยังเสือ
เสือมัน
เสือชี้ใหญ่เลยใช่เสือ
มาแล้ว
เสือมันมาหาแล้วมันมาหาเราแล้ว มันมาหาเราแล้ว อ้าวแมวหรือเสือแมวหรือเสือโอ้ยมาจริงๆสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฮัลโหล
ว่ามันจะได้กิน
มันนึกว่าเราเอาอาหารมาให้อ่ะ
แต่นี่มันกลับ
มันเดินไปเลย
กล้อง
มันไปเลยว่ายน้ำไปเลย
ก็จระเข้อย่างเดียว
จระเข้อย่างเดียวซี่ที่กินซี่โครงส่วนใหญ่หรือกินได้หมดฮะตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ คือตอนนี้มีแต่ซี่โครงอย่าง
อ๋อเหลือแต่ซี่โครงป๊าป๊าอ่ะ
5 บาท 5แค่นี่แหละที่ป้าให้ตอนเด็กๆอย่างนี้เลยแหละ
ระวังเหยียบน้ำเลอะเลอะเด้อ
ไม่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ว้าวหมีควายอยู่ตรงนี้
นี่แหละป๊าป๊าเขากลับมาระลึกความหลัง ลูกไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไง
ฝั่งนี้มีตัวอะไรอ่ะ
โอ้หลบนี่ไงเห็นแล้ว
ช่อแฮช่อคามเสือ อุ้ยมันเดินมาโชว์เลยมันรู้ว่ารูนี้เด็กๆจะเห็นมันอ่ะ สวัสดีจ้าเฮ้ย
อย่าอยู่ใกล้มากเพราะว่ามันจะฉี่ใส่
มันฉี่ใส่ได้จากก้นข้างเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีแค่3ตัวมันมาจากไหนกันเอง ช่อแฮเห็นเปล่ามันห้อยโหนอ่ะชะนีมันห้อยโหนช่อคามช่อคาม
มัน
เห็นไหม
เหมือนช้าเลย
หรอมัน
เออมันชอบเลียมันแห่เลย
หรือว่าช่อแฮเป็นชะนี จริงๆช่อแฮเป็นชะนี ห้อยห้อยโหนโหนห้อยห้อยโหนโหน อ้าวแล้วไอ้นี่มันทำไมนอนอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยล่ะ เนี่ยป้ามาหลับปุ๋ยอยู่อะตัวอะไรเนี่ยน่ารักจังเอ้ยให้อาหารทางนี้ทางรูนี้ป้ามันมารอเลยป้า เนี่ยดูจิ จ้าเอ๋จ้าเอ๋แอบ หาอาหารเหรอจ้าส่วนไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยกินฝั่งนี้ได้เลย ไอ้เสือเมื่อกี้กินฝั่งนี้ได้เลยเนี่ยไอ้กระโดดกระโดดอยู่เนี่ย หยองหยงหยองหยงอยู่เนี่ย
วันนี้มันกินเนื้อได้เหรอคะโตเพิ่มไหม
ไม่ค่ะพวกนี้กินผัก กินพืชกินผักค่ะแต่เสือกินเนื้อค่ะนี่ตัวนี้สวยจริงเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เจ๋งมากเลยดูท่ามันสิดูท่ามัน ช่อคามงงไปเลยเหรอ
เฮ้ยคุณไม่ทาง
ป้ามันคำรามขอถ่ายหน่อยเฮ้ยมันจะกินเนื้อตรงนี้ไง โอ้ my god ป้ามันมีมาเต็มเลย มันไม่ใช่มีแค่4ตัว ป้า น่ากลัวมากเลยอ่ะ ป้ามันอยากจะกินเนื้อของป้าใช่ไหม หูป้ามากันเป็นพรวนจ้าได้กลิ่นไง แค่อาหารผ่านไปเท่านั้นแหละมันได้กลิ่นมันได้กลิ่น โอ้โหดูดิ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 เพียบเลยอ่ะมันได้กลิ่นอ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยอ่ะ ถ้าหลุดออกมาแล้วก็พวกเราไม่เหลือกันสักคนแน่นอน กลัวไหมล่ะกลัวป้าลูกจะตกรางตกท่อแล้ว
ว้า นกอะไร
นกอะไรนี่นกอะไรลูก
จอกจอก
นกจิ้งจอกนกอะไรนะ
นกยูงไทยลูกนกยูงไทย
จระเข้ก็คือตรง feeding ตรงนั้นแหละป้าอ้าวเต่า
แม่ดูเต่าไหม
หุ้ยเต่าอันนี้แปลกจริงป้า ไอ้นี่แปลกกระดองนี่แปลกเลย
เต่ากระอาน
นี่เป็นเต่าแปลกๆเนาะเต่าเยอะมากเลยเด็กๆ
ตอนนี้มันแค่
อุ้ยตัวนี้ตัวเริ่มเลยใกล้ดูขวามือขวามือขวามือขวา
ไหน <gasps> Oh my god เต่า alligator snapping ตัวใหญ่มากเอาแหละมาถึงจุดไฮไลท์คือจุดที่เราจะไปให้อาหารอะไรนะจระเข้
โอ้ยมา ไม่มีเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วคนขายไม่อยู่
ไม่มี อะไรนะ
ไม่ใช่ปูนนั้นวางเราต้องช่วยกันยกขึ้นไป
โอเค
อย่าปล่อยถุงนะอย่าปล่อยถุงไว้นะ
ว้าว ว้าว รีบไปนะ
Please subscribe and press the bell icon.